ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอ้เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกคนนี่อยู่กับผมฟรีโต้กันเช่นเคยนะครับก็ที่ผมหายไปหลายวันนะครับไม่ใช่อะไรเลยนะครับทุกคนซึ่งผมไม่สบายนั่นเองโอ้ my god ผมเพิ่งหายจากการเป็นไข้แต่ว่าก็ยังไม่ได้หายดีมากหรอกครับแต่วันนี้ทุกคนเราจะมาช่วยนะครับผมเจ้าคนคอนแล้วก็เฟอร์ซี่ตองนะครับทุกคนโดยเราจะมาแปลงร่างเป็น lirili larila ลิลาลาลาลิลาเลตัวอะไรก็ตามนะครับทุกคนที่มันเป็นช้างกระบองเพชรนะครับมันเป็นมันอยู่ในทะเลทรายครับทุกคนซึ่งเนี่ย เป็นเมืองของ lirili larila เองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาไอ้พวกเนี้ยมาที่เมืองนะครับแล้วก็ ปฏิบัติอย่าง นักเดินทางนะครับแล้วก็เราจะเป็นราชาที่ดีนะครับก็คำถามยามคลิปนี้ทุกคนนะครับมีคำถามว่าคำถามในนี้ทุกคนมีคำถามว่าไอคาปูชิโน่กับบาลาเลน่าคาปูชิน่าเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรกันทุกคนแบบมันใช่แฟนกันหรือเปล่าครับคือผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงทุกคนแบบผมอยากให้ผู้รู้ช่วยมาตอบหน่อยนะครับว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับผมนะก็อยากให้ผมแปลร่างตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับโอเคผมขอไลค์เยอะๆนะครับทุกคนคลิปนี้เพราะแบบเพิ่งหายไข้จริงๆนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับโอเคไปดูคลิปกันดีกว่า
คนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ต่ออีกเช่นเดิมนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกมมาค่ะเอ้ย
ตุ้ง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 ซาหัวตุ้ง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 ซาหัว
เราอยู่ ใน ที่รักนี่มันช่างหาเรื่องจริงๆเลยที่รักวันนี้เขาไม่ต้อนรับที่รักอะที่รักออกไปเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะเอาผิดอะไร
เพราะที่รักมาตุงตุงซาฮัวอะไรเนี่ย
ตุ้ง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 
นี่นี่
โอ้ยโดน
ตุ้งซาหัวตุ้ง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 ซาหัว
ที่รักไม้ตุงตุงมันตีเจ็บนะเว้ย
ตุ้ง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 ซาหัวแล้วเขาจะวิ่งหนีไปแล้วยังไม่ต้องวิ่งตามเขาเลยตุ้ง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 ซาอ้าอ้าอ้า
เขาจะวิ่งไล่ที่รักไป เอ้า
เอาชิป
ตกลาวา
อ้าว
โอเคทุกคน
ตาย
อ้าว
เราจะทำตัวว่าหายไปเลย
โอ้ที่รักไม่เกิดมาใหม่อ่ะซ้ำศพครับซ้ำศพซ้ำศพ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราทำเป็นหายเราทำเป็นหาย
เอาเดียทีนี้ มันตายไปแล้วอ่ะเพื่อนเราเหลือสองคนแล้วอ่ะ
แต่ว่าถ้าอยากให้เนียนทุกคนเราต้องใช้คำสั่งนะครับ
ฉันว่า
สองคนนะเว้ย
เราต้องใช้คำสั่งนี้ทุกคนถ้าอยากให้เนียนอ่ะ
ฉันจะส่งแกลง
บอกว่าถ้าไม่ให้ของแกแกจะโมโหอ่ะ
<laughs> ฉันไม่ได้พูดด้วยอ้าวไอการออกไปละ
เอ้า ไอการออกไปแล้วอะไรวะ
เฮ้ยทุกคนเ
มันงอน
ทำไมมัน
นียนไหมเนียน
มันงอน
น้อยใจ
ไหมเนียนไหมเดี๋ยวเราจะ
มันงอนเอง
เอาเป็นว่าเราไปหาของให้กันปลาอะไรอ่ะไอกิจ
นำทางไอ้พวกนี้นะครับ นำทางไปที่ปราสาทนะครับนี่เราจะวางกระบองเพชร
โอ้ยน่า อย่าไปยุ่งกับมันกับมันแหละ
หน้าตา
หวังว่าเขาจะมองเห็นนะครับ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคือ
นี
มันแมงสาบเลยอะมันหรือเปล่า
ตัวอะไร
่คือปราสาทของลิลิลาลาลิลา
โอ๊ยโอ๊ยกระบองเพชรทำไมมีกระบองเพชรเยอะจัง
ว่าแต่ เราต้องเดินไปทางนี้ไปอีกนานขนาดทำไมมันคาร์บองเพชรมันเรียงแปลกๆวะ
ลิ
แล้วที่กระบองเพชรมันมีน้ำ
ลิลิ
ฉัน
ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะฉันรู้สึกมันกินไม่ได้ดีนะแม่ครับแบบน่าเสียดายอ่ะ
ลาลิ ลิลิ มันตั้งชื่อผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ
ทำไม้
มันคือปราสาท
โอ้ข้างหน้าอะไรวะน่ะ มันคือเมืองหรือเปล่าเอ้ยฉัน
มันคือปราสาทอาลาดิน
มันจะเป็นบาร์ทางอะไรวะเนี่ย
ยังไงล่ะ
มันคือเมืองใช่เมืองใหญ่อยู่นะไอ้กิจ
เดี๋ยวเราจะ
แล้วทำไมกระบองเพชรมันขึ้นแปลกๆมันขึ้นเป็นเส้นตรงๆเนี่ย
ไปอยู่ในเมืองกันนะครับทุกคนผมว่าถ้าอยู่ในเมืองเลยมันจะ
เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่อยดีนะ
แกไม่เอะใจบ้างเหรอว่ามีต้นไม้โผล่มาตรงนี้
<chuckles> ใช่ต้นไม้มันอยู่ที่ทะเลทรายไม่ได้
มันอยู่ได้พี่เฟอร์ซี่
เออได้รู้ว่าฉันอัดแล้วแหละ
เองนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้เฟอร์
อยู่ได้หรือเปล่า
มันไม่ได้สิมันมีดินมาจากไหนวะเนี่ย
ซี่เอ้ย
มันเป็นทรายแต่ถ้าความเป็นจริงต้นไม้ก็ขึ้นในทรายนะปกติ
เราจะพิมพ์นะครับพิมพ์ข้อความบอกแปนแป
ต้นไม้ ไม้พันธุ์อะไรวะขึ้นในทราย
ไม่รู้อ่ะนี่อะกระบองเพชรมาใส่กระถางอ่ะไอ้กิจ
น แปนแป น
เป็น
เป็น
นะ
เฮ้ย
อ่า
lirili larila ลิ
รีรีลารีลา
ริ ลิลาลิลาเออชื่ออะไรวะเนี่ย
รีริ รีริรีลารีลาเออเออ
ริริลาลิลาเออตรงนี้ที่นอนเหรอ
ลิ้นพันว่ะฉัน จะไม่พูดชื่อมันแล้วมันลิ้นพันเกินอ่ะ
ริริลาลิลา
เดี๋ยวจะโผล่มาเลยเราจะโผล่มาเลย
เมืองนี้ดูใหญ่ดีนะแต่ทำไมไม่มีใครอยู่เลยมีแต่กระบองเพชรเนี่ย
นั่นน่ะดิ
แล้วเสียงแปลนมันดังมาจากไหนโอ้ย
ทำไมเมืองโอ้ไอ้กิจตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยช้าง
ช้าง ช้างกระบองเพชร
แล้วทำไมมันเดินท่าแปลกๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆ
<chuckles> เออช้างกระบองเพชร
เออ มันกำลังเดินมาหาเราไอ้ตอง
เราต้อง
มันเดินเหมือนม้าเลยเพื่อน
ทับเสียงนะครับ
นี่ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
เออ
มันชื่ออะไรนะลิลาลาลิลา
อะไรเนี่ยฉันเพิ่งเคยเห็นตัวบ้าเลยที่มัน
Lirili larila.
เออ
รีรีลาลีลาเฮ้ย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 
มันดีดีใส่เราด้วย ฉันกำลังเคย
รีลารีลา
ฉันกำลังพูดว่าฉันเคยเพิ่งเคยเห็นตัวบ้าอะไรที่มันหน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้มาก่อนเนี่ย
มันบอกว่ามันเป็นราชาของเมืองนี้ไอ้กิจ
แต่เมื่อกี้มันยังพูดภาษาไทยอยู่เลยนะเป็นๆนะ
รีรีลาเออว่ะมันร้องเป็น
<chuckles> เอออ้อยไอ้ต้องอย่ายิง
ฉันไม่ได้ทำ
ฉันไม่ได้ทำบ้าฉันเห็นแกเล็งอยู่
ฉันคือราชาของเมือง
ฉันคือราชาของเมืองโอ้โหมันน่าจะพูดภาษาไทยได้วะ
เออ ผมได้ข่าวว่าตัวนี้มันมีพลัง
ผู้อยู่เหนือกาล
กาล
ควบคุม
เวลา
เวลาโอ้ทำไม
เวลาหรือเปล่าทุกคนใครรู้คอมเมนต์กันมา
มันถึงบอกว่าอยู่เหนือกาล
ลาลี
หน่อยนะครับ
เวลาวะ
ลา
นี่แกทำอะไรได้เนี่ยถึงแกบอกว่าอยู่เหนือกาลเวลาเนี่ย
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เหนือกาลเวลา
ข้ามเวลาอ๋ออ๋ออ๋อ
ข้ามเวลา แบบเอานาฬิกาตั้งแล้วกระโดดข้ามอย่างเงี้ยเหรอฉันก็ข้ามได้เหมือนกันนะเนี่ย
เออ สงสัย สงสัยภาษาไทยมันไม่ค่อยแข็งแรงอะรู้สึกว่าสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะเพื่อน
อ้าวทำไมวะ
เออ Pumpkin
เฮ้ยแต่ตอนนี้เรา
นี่ คือฟักทอง
เป็นนักเดินทางมาจากแดนไกลใช่ไหมเพื่อนตอนแรกเรามีอยู่สามคนน่ะแต่ว่า
เออ ใช่แต่ว่าเพื่อนของฉันได้เสียชีวิตไปหนึ่งคน
มัน เดทไปแล้วตัวหนึ่ง
แกฆ่าเขาต่างหาก
ตอนนี้เราต้องการอาหารและที่พักอะคุณพอจะอู้มันให้น้ำแล้วว่ะ
โอ้ยฉันกำลังจะบอกเลยว่าฉันหิวน้ำเพราะว่าข้าเป็นแบบนักผจญภัยเดินทางมาไกลเกินไป
เออ ขอบคุณครับโอ้ยให้เรียนโอ้ยอิ่มอิ่ม
มีอาหารด้วย โกเบอ รี่ที่ลงไปในถ้ำอะ
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เอาเลยเอาเลยฉันมีโกเบอรี่โอ้ยอย่ามันเดินใกล้นะหนามมันจะทิ่มอ่ะ
ฟักในวังข้า
เอ้ยผมเรา
อย่าอยู่ใกล้ฉันสิ
ก็ได้
ต้องการที่พักอยู่คืนนี้สั
พักในวังข้าก็ได้
กวันหนึ่งก่อนได้ไหมอะสักคืนหนึ่งอะ
มันบอกพักในวังข้าก็ได้อะ
เออ ตามมันไปตามมันไปมันกำลังชักชวนเราเข้าวัง
เออ ฉันควรพักหลังไหนดีอะ
เฮ้ยเขาชวนเราพักในวังเราก็พักในวังดิในวังมันน่าจะสบายกว่าบ้านโง่ๆนะเพื่อน
เออแต่ไอ้กิจเขาไว้ใจได้ใช่ไหมเนี่ย
เออนะ
เขาเป็นราชาเข้าไปเลยเนี่ยนะ
เข้า เข้าไปเลยนี่เหรอวัง
โอ้โฮนี่เรียกว่าวังเหรอ
ต้องการ
โอ้
อะไร
ก็สบายดีนะว่าแต่เขาจะเข้ายังไง
เรียก
แต่ว่า
ข้า
วะเนี่ยตัวเขาโคตรใหญ่อะ
ไหนเตียงอะ ต้องการอะไรเรียกข้า
ต้องการอะไร เรียกค่าอ้าวแล้วเขาไปไหนแล้วอะ
อ๋อนี่ไงมีชั้นบน
โอเคด้วยเราจะไปสร้าง
เนี่ยเราสำรวจวังก่อนไอ้ตอง
ดิสโก้เอาไว้เต้นนะครับ
ฉันกำลังสำรวจอยู่โอ้ฉันรู้สึกมันไม่มีห้องนอนเลยนะไอ้กิจ
ดิสโก้เอาไว้เต้น เดี๋ยวผมหาดิสโก้เอาไว้เต้นแป๊บนึง
นั่นสินะมันมีที่นอนไหมเนี่ยมีแต่ที่ตากเนื้อเนี่ยโอ๊ยถ้าไม่ถ้า
มันไอ้กิจฉันว่าย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่งไหมมันไม่มีที่นอนน่ะ
มันไม่มีเตียงนอนอะเราทำยังไงดีอะเราแบบว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยที่นอนเราไม่มีเลยอะ
นี่มีขนมเค้กบ้านนี้มีขนมเค้ก
ขนมเค้ก
บ้านนี้มีขนมเค้กอะไรเนี่ย
เออฉันขอสำรวจก่อนแล้วกัน
ขนมเค้กเฉย
มี
เราจะสร้าง
มันไม่มี
ไม่ค่อยมีอะไรให้เราเลย
เครื่องเล่นดนตรีนะครับซึ่ง
มัน
เรา
เราจะให้พวกนี้
ไม่มีจริงๆนะเนี่ย
เป็นนักผจญภัยหรือเป็นนัก
มาเต้นกันนะครับเป็นเพลงที่แบบ ผมแต่งขึ้นมา
ขโมยเนี่ย
เรา
เองเลย
เหมือน
เป็นโจรเพื่อนเราเป็น
นะครับผม
เราต้องการของมีค่าของเขาเหรอวะเนี่ย
โจร เกิด อุ๊ยมีห้องใต้ดินด้วยว่ะ
มีแตงโม อ้าวจริงเหรอฉันอยากไปดูด้วยอะ
ฉันเจอห้องใต้ดินน่ะ
ฉันเข้าไปด้วยดิไปทางไหนอะ
โอ้ อะไรวะเนี่ยมีทองเต็มไปหมดเลยตองสมบัติ
จริงเหรอไอ้กิจไปทางไหนอะ
ฉันเจอห้องสมบัติ ไอ้ตองฉันเจอห้องสมบัติมาเร็วจะดูข้างใต้
ไอ้กิจไปทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าห้ามขโมยของนะเว้ย
อ ยู่ข้างใต้วังอ่ะเพื่อน
เราจะพิมพ์นะครับ
ฉันเจอโอ้โหมีที่เหยียบทองคำด้วยอ่ะโอ้โหทองเต็มไปหมดเลยอะห้ามเขาอุ๊ย
อ๋อนี่ไง ห้ามขโมยทรัพย์สินของข้าเฮ้อ
อุ๊ยเขารู้เหรอว่าเราอยู่ในนี้อะ
เขารู้ได้ยังไงอะ มีทองจริงด้วยกิจ
อาจจะกลายเป็นคลิปแกล้งก็ได้นะ
เฮ้
โอ้แต่
เว้ย
ย
ฉันอยากได้ diamond ด้วยนะเนี่ย
อาจจะกลายเป็นคลิปแกล้งก็ได้นะถ้าพวกเจ้าแบบ
นี่ถ้ามี diamond ก็คงจะดี
เออฉันว่าเราออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าเพื่อน
ขโมยของของฉันน่ะ
ไอ้กิจฉันหยิบโอ้มี
เรา
emerald ฉันเอา emerald ไป
ไอ้ตองแกทำบ้าอะไรของแกวะน่ะ
หนึ่งบล็อก เขาไม่รู้ไอ้กิจ
<laughs>
<laughs> เราต้องการ
โอเค
โชคดี
ที่พักนะเพื่อนเรา
ของครบ
ที่ข้าติด
ยังไม่มีเตียงเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ออกไปแล้วเพื่อนอย่าทำอะไรบ้าๆนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะซวย
กล้อง วงจร ปิดไว้
เออก็พรุ่งนี้เราไปโชคดีที่ข้าติดกล้องวงจรปิดไว้
เอาอะ <chuckles> ไอ้ตอง
อะไรวะ ไหนกล้องวงจรปิดไม่มีหรอก
ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยว
แกอย่าบ้าห้องใต้ดินใครจะติดกล้องวงจรปิดถ้ามีอะไรหายข้ารู้แน่
ข้ารู้แน่นอนโอ้
มัน ข้าฉันยังไม่ได้เอาอะไรไปเลยไอ้กิจใช่ไหม
จริงจริงเหรอวะน่าจะจริงแหละมั้งฉันขโมยพรมมาอันหนึ่งอะฉันติดกลับมาที่เดิมแล้ว <chuckles>
ใช่ฉันยังไม่ได้เอาไปเลย แต่ ออกมาข้างนอกหน่อย
ออกมาข้างนอกหน่อยโอเคๆ
โอ้โฮนี่เหมือนลานประลองเลยแปลก
ไหนไหนไหนเขาอยู่ตรงไหนวะ
ข้างนอกไหนเนี่ยนี่ๆๆๆว่าไงครับคุณลีลาลีลา
โอ้นี่ไงโอ้ เขาจะพาเราไปทำอะไรต่อตามข้ามา
ตามข้ามา ข้ายังอยากได้เตียงอยู่เลยเตียงนุ่มๆอะ
ใช่เราอยากได้เตียงนุ่มๆอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เรา
ไอ้กิจฉันรู้สึกเหมือนเราจะโดนขับไล่ออกนอกวังอะ
<chuckles>
<chuckles>
อุ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
เออ
ลานแก้วหลากสีอะไรวะเนี่ย
อะ นี่คือกิจกรรมเต้น
กิจกรรมเต้น อ่ะอ่ะ
Elefante che canto che canto che
แล้วมาเต้นยังไงเนี่ย
lirili larila
<laughs> โอ้โอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ย
บ้าเหรอใครจะเต้นได้
เต้นดิไอ้ตอง โอ้
โอ้โฮ
โอ้โอ้จะเต้นด้วยก็ได้วะ
ช้างเต้น
เออ
เออเพลงจบ
โอ้จบแล้วขอบคุณพระเจ้า
ใส่แผ่นซีดีลงไป
สนุกไหม
เอาฉันยังเต้นอยู่เลยเนี่ย
ยายตอนเดี๋ยวมันเปิดถ้ำอีกรอบหนึ่งหัวแตก
<chuckles>
<chuckles>
สนุก เดี๋ยววันนี้ข้าเชิญแขกมาเยอะๆ
เชิญแขกมาเยอะๆอุ้ยจะมีเพื่อนมาอีกเหรอ
เป็น lirili larila แบบลูกๆของลาลิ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 อา <chuckles>
เออใช่คุณเป็นราชาแล้วคุณไม่มีราชินีกับลูกๆเหรอครับไม่มีพวกเจ้าหญิงเจ้าชายเหรอ
นั่นน่ะสิคุณไม่มีลูกหรอกครับอ้าวแต่คุณไม่มีหางด้วยนะครับเนี่ย
เออเขาเป็นกระบองเพชรอะ
เดี๋ยวข้าไปเอาสมบัติที่ห้องใต้ดินแป๊บ
เดี๋ยว <laughs>
เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้อยู่รออยู่ตรงนี้แหละ
เออเดี๋ยว ไม่ใช่เราเกรงใจเราแบบเราอยู่บ้านคุณก็เกรงใจไงเรากลัวว่าจะมีอะไรหายไปเดี๋ยวเราไปเอาให้นะ
ข้าต้องใช้ Emerald ในการชวนมาโอเค
โอเคอุ๊ยอุ๊ยโอเคต่อกันเรา
โอเคเดี๋ยวไปเอาให้นะรออยู่ที่นั่นนะ
ไปดีกว่า
ไหนวะ
ตรงไหน
เออมันต้องรีบเอาไปคืนนะผมบอก
ใช่เหรอซ้ายไหน
ฉันไม่รู้อ่ะ
เลยว่ามันต้องรีบเอาไปคืนนะไม่งั้นคือแบบมันโดน
เออว่าแต่
แล้วบ้านเขาหลังไหนแล้วเนี่ย
อ่ะมันโดนผมเล่นแน่บอกเลย
แกยังไม่เอา Emerald ไปทิ้งไว้ตรงไหนใช่ไหมเพื่อน
ยังฉันยังไม่ได้ขโมยด้วยซ้ำ
นี่ไงต้องกลับไปเอาที่ห้องสมบัติเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เอาฉันเดินพ้นนะ
นี่ไง
ไอ้แขกก็ต้องเชิญแขกมา
ไหนวะตรงไหนแล้ววะอยู่ห้องตรงไหนฉันเดินซนไปมั่วเนี่ย
ฝั่งนี้หรือเปล่าไอ้กิจฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่ไปดูฝั่งนู้น ไหน
แขกยังเยอะแขกยังเยอะ
อู้ไอตองจำทางแม่นว่ะ
Emerald กี่อันน่ะฉันขโมยมา
แล้วแก ขโมยไปอันนึงแล้วเนี่ยแกต้องเอา
ฉันไม่รู้ว่าเขาต้องเอากี่อันน่ะ
อืม ใช่แล้วทองอ่ะเพื่อน
ซึ่งเขาใช้แค่ Emerald ใช่ไหมทองไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้
<laughs>
<chuckles> เขาไม่ได้ใช้ทอง
เออ โอเคเขาไม่ให้ว่ะไปก็ไปวะโถ่เอ้ย
ทองอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยอะไร
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ลีลาลีลาฉันได้ยินเสียงอะ
เอ้ยนี่ไงเขา lirili larila เขาตะโกนเรียกเราแล้วเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โอเคมาแล้วโอ้โห กี่ตัวเนี่ยโอ้โหเต็มเลยไอ้กิจ
เฮ้ย
แขกก็
เหมือง
Emerald มาแล้วไหน
มาเนี่ย
เหมือง
เออ
ตัวไหนคือตัวจริงอะ
lirili larila แขกข้ามาแล้วโอ้ยนี่ไง Emerald
ตัวไหนตัวไหนคือเจ้าราชาเนี่ยฉันแยกไม่ออกเลย
น่าจะ น่าจะ น่าจะไอตัวที่กระโดดกระโดดอยู่ตรงนี้แน่เลย
ตัวนี้เหรอ <chuckles> นี่ไง Emerald เอาไป
เหมือนจะไม่พอ
lirili larila
มันมีสองอันแต่ข้าให้ไปอันเดียว
เหมือนจะไม่พอ
อ๋อ อ๋อโอเคเมื่อกี้เพิ่งเห็นมันมีอยู่สองอัน
เอ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่งดีดีสองอัน
นี่อีกอันอยู่นี่อะไรของ
คนกลับมาก่อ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 น
มันเนี่ยฉันหยิบมาให้แล้วไม่ยอมดู
เอ้ยคนกลับมาก่อนนี่ด้านหลังด้านหลังเอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรห้องใต้ดินตัวเองก็ยังไปไม่ถูกเลยโคตรจะบ้า
พาข้าไปสิ
<chuckles> นี่ข้างนอกนี่มีอีกอันนึง
นี่ไงข้างนอกเนี่ยฉันเอาให้แล้วใจร้อนไม่รีบดูนี่ไง
ข้างนอกอีกอันนึง
เหมือนจะไม่พอ
นี่ไงมีแค่นั้นแหละ
<chuckles>
ไม่พอ
ไม่มันมีสองอัน
หายแล้วไอ้กิจแล้วห้องใต้ดินมีแค่สองอันแล้วมันบอกไม่พอเดี๋ยวก็หาว่าฉันขโมย
ข้าต้องการทองเอาเออ
อ๋อนี่มาทางนี้มาทางนี้ทอง
ตอนแรก เนี่ย
<laughs>
อยู่ตรงห้องนี้
ตอนแรกคุณไม่ได้บอกว่าต้องการทองนะ
ลงไป ไอ้กิจเหมือนมันจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทองมันมีกี่อันนะเพื่อน
จริงเหรอแกคิดว่ามันไม่รู้จริงๆเหรอ
ขนาด Emerald มีแค่สองอันมันยังคิดว่ามีหลายอันเลย
เหมือนจะหายไป
ดูสิ
เออว่ะ
เหมือนจะหายไปอะไรล่ะ อยู่ครบนะนั่น
<laughs>
อากูนะ
ทำไมราชามันขี้หลงขี้ลืมอย่างงี้วะเนี่ย
และข้าวนะท่าน
ทั้งหมดมีกี่อันราชาทายมาสิสัก
ผู้เดิน
สักครู่นะท่านผู้เดินทาง
ครู่นะท่านผู้เดินทาง
ข้าว่า
โอเคเราจะต้องรอเขานับจำนวนทองสินะ
ใน บรรดาแขก
สองเพราะว่า
ต้องม
ข้า
ี
ในบรรดาแขก
ว่าในบรรดาแขกต้องมีหัวขโมย
ต้องมีหัวขโมยโอ้ไม่มีหรอก
เดี๋ยวนะ ใครจะขโมยไม่มีนะท่าน
Lirili larila.
ไอ้กิจฉันว่าเราต้องรีบเผ่นไปจากที่นี่แล้วงั้นฉันจะขโมยเพิ่ม
Lirili larila.
เออว่ะ
กิจเร็วๆฉันเอาเพิ่มมาแล้ว
ฉันไม่มี pickaxe ฉันไม่มี pickaxe แกต้องขุดคนเดียวนะเว้ย
Lirili larila.
ฉันเอาก้อนนี้ไปด้วย
Lirili
lirili larila มันดังอยู่ข้างนอกบ้านน่ะ
ฉันว่าเสียงมันเงียบไปแล้วว่ะ
ฉันจะเอาไปให้หมด
เดี๋ยวฉันปิดประตู
Lirili larila.
ไอ้กิจไอ้กิจดูต้นทางนี่ดูต้นทาง
จะ ฉันดูอยู่ฉันดูอยู่
พวกเจ้าอยู่ไหนเอ้ยอยู่ในบ้านว่าจะพัก
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วตอง ไปรีบไปกันดีกว่า
ว่าจะนอนสักตื่นไอ้กิจไปไปฉันว่าเรารีบวิ่งหนีออกจากเมืองแห่งนี้เถอะก่อน
ไปรีบไปกันดีกว่า
Lirili larila.
ที่เขาจะดักอยู่หน้าประตูอะ
เออไหนวะค่อยทางออกอยู่ตรงไหนทางออกอยู่ตรงไหน
โอ้ยทางไหนวะ
พวก
นี่ทาง
เนี่ย
เจ้า
นี้โอ้ย
ไอ้กิจนั่นมันราชาหรือเปล่า
โอ้เออเออสวัสดีครับท่านสวัสดีครับอุ้ยเขาให้ไม้กระบอง
เอาว่าไง
เอานี่ไป
เขาให้ไม้ตุงๆกับเรามาวะ
อ๋อ เอา
เอา
ช่วยหา
นี่ไป
นี่ไป
หัวขโมย
ไม้ตุงตุงซาฮู
Lirili larila.
ช่วยหา
ทุ่งชาวหัว
<chuckles> ช่วยหาหัวขโมย
ช่วยหาหัวขโมย โอ
เอ้อ
หายากนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยราชามันฆ่าแขก
Lirili larila.
ไอ้ตอง
ชิบหายแล้วถ้าฆ่าแล้วทองตกมันรู้แน่เลยอะไอ้กิจ
เฮ้ย คุณฆ่าแขกทำไมเนี่ย
ไอ้กิจ ไอ้กิจเพื่อน
ทำไมแกโดนอะไร
ฉัน
แกโดนอะไร
กลัวราชาจะมาฆ่าฉันแล้วถ้าฉันตายอะ
มันไม่มี
ใครบอกว่า
ผมสอบสวนพวกนี้กันหลายคนแล้วแต่มันยังไม่เจอเลยครับท่าน
ไอ้กิจฉันรู้สึกว่าถ้าราชาเอาไม้กระบองตุงๆมาทุบฉันตายอะแล้วทองฉันก็จะร่วงจากตัวแล้วทำให้ราชารู้อะ
โอ้โอ้ ข้ารู้แล้วต้องทำไง
ข้ารู้แล้วต้องทำไง ไอ้กิจเรารีบวิ่งหนีเอ้ย
เออ โอ้ย อุ้ยทำไมเราวาร์ปได้อะเฮ้ยเ
ฮะ
นิทาน
ดี๋ยว
ทำไม
สมัย
เราวาร์ป
พาข้า
เด็ก
ได้อะ
มาที่นี่อะ
บอกว่า
ทำไมอยู่ๆเราก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยนิทานสมัย
นิทานสมัยเด็กบอกว่า
เด็ก บอกว่าให้กระโดดจาก
ใครกันให้กระโดดจากที่สูง
<laughs> นิทานเรื่องอะไรวะเนี่ย <chuckles>
นิทานอะไรวะน่ะ
ใครตกลงมาตายคนนั้นก็โม
โอ้
น่าตาย
my god
น่าจะตายทั้งคู่อะตอนนี้เหลือแค่พวกเจ้าแล้วมันฆ่าแข่งหมดหมดเมืองเลยไอ้ตองมันบ้าไปแล้วอะ
ทำไงดีวะเพื่อน
พวกเจ้าต้องพิสูจน์ตัวเอง
เออต้องขึ้นที่สูงตรงไหนอะฉันต้องขึ้นมันจะกระโดดจากตรงไหนอะ
เออฉันเห็นหน้าผาว่ะเพื่อนหน้าผาทรายตรงเนี้ยซึ่งมันมีน้ำตรงนี้อะฉันว่าเราน่าจะโดดไปเลยไม่ตายนะเพื่อนเราน่าจะรอดนะเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันตกโอ้โห
เราจะพาตองไป
ตายได้นะเนี่ย
เออแล้วใครจะ
เฮ้ยเจ้า
<chuckles> เฮ้ย
เขามาแทกฉันอะไอ้กิจ
เขาพยายาม
เขามากระแทกฉันให้ฉันตกลงไปอะเดี๋ยวฉันจะกระโดดไปก่อน นี่แน่เอ้ยเห็นไหมตกลงมาไม่ตายนะเนี่ยฉันไม่ใช่หัวขโมย
เออ ไอ้ตองเก่งมากเอ้า
<laughs>
เอ้าไม่ใช่
ไอ้กิจ
โอ้โห
ไอ้กิจฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วทำยังไง
เฮ้ย มาตุกๆทำไมเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเอาของ ทิ้งลงไปก่อนแล้วฉันจะยอมไปตายข้างล่างเขาไม่เห็นใช่ไหม โอเคเขาไม่เห็น
โอเคโอเคถือว่าดีนะเว้ย
นี่มาป้องตัวหนูได้เลย
ต่อ
โอเคหนูจะยอมขึ้นไปเอง
แต่ถ้าเราตายก็ไม่มีความหมายนะเพื่อน
โอ้ ไอ้กิจเขาไปเก็บของแล้วอ่ะ ไอ้กิจ
นี่ไง
นี่ไง
โอ้ my god เขารู้แล้ว
ข้าเจอแล้วเจออะไรล่ะ
ไอ้ตอง ฉันว่า
อยู่นี่เอง
ใช่มันแค่หล่นอยู่แถวนี้หรือเปล่าท่านราชาเอ้า
กลับเมืองกันเถอะเอา
เอ้าโอเคง่ายเนาะไปเรา
โอเค
กลับก็กลับว่า
ราชาไม่รู้
เขาไม่รู้ใช่ไหมอะว่าเราเป็นคนขโมยไป
ราชาไม่รู้อะไรเลย
<chuckles>
ไอ้กิจฉันอยากจะบอกว่ามันมีในตัวฉันอีกอะแต่ฉันแค่ทิ้งมันนั้นหลอกหลอกควายอะ
สงสัยหัว ขโมย
โอ้โอ้
หลอกช้างอะ
คง วิ่ง
แกฉลาดมาก
<chuckles>
หนีมาตก
อย่างน้อยเรามีทองก้อนหนึ่งเราก็จะสามารถรวยได้อะเพื่อน
ใช่แล้วเพื่อนสงสัยหัวขโมยวิ่งหนีตกมาตายอ๋อก็จริง
<chuckles> ทำไม ทำไมราชามันซื่ออย่างมันเหมือนเด็กกะโปโลเลยอะแบบซื่อๆอะ
เออมันเป็นปกติอะไม่งั้นมันจะโดนขโมยทองมาอย่างง่ายดายเหรอวะเนี่ย
เป็นเด็กน้อยอะ เออมันเป็นท่านราชาที่ใจดีแล้วก็ซื่อเหลือเกิน
ฉันว่าฉันจะกลับไปหาอีกอะ แต่ว่าแม่ข้าสอนไว้ว่าถ้าหัวขโมยยังลอยนวลจะโดนฟ้าผ่าตาย
ว่าถ้าเข้าเมืองไม่ใช่ว่าเดือน ฟ้าจะผ่า ฉันว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องเล่าหลอกเด็กแหละท่านอย่าไปใส่ใจอะไรมันเลยนะ
ฉันว่ามัน
เรื่องฟ้าผ่าใส่
ไม่ใช่เรื่องจริงอะ
ขโมยจนตายเนี่ย
แล้วถ้าฉันสงสัยว่าถ้าฟ้าผ่าผิดตัว แบบคนนั้นไม่ได้ขโมยไปคนนั้นก็ต้องตายฟรีๆใช่ไหมอะ
มันก็แค่
ข้าไปนอนละ
มันก็แค่นิทานหลอกเด็กอะท่านข้าไปนอนละ
ข้าไปนอนแล้ว
ยังไม่มืดเลยนะเนี่ย <chuckles>
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวจะฟ้าผ่าใส่ตอนนะครับ
ไอ้กิจสมมติว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าฟ้าผ่าฉันใช่ไหมแล้วในตัวฉันไม่มีทองร่วงลงมาแปลว่าฟ้าผ่าผิดตัวถูก
โอ้
Lirili larila.
ไหม
ใช่
โอ้อย่างงี้ฉันก็ตายฟรีสินะ
นั่นหมายความว่าพระอาจารย์ลบ
โอ้
เดี๋ยวนะ
โอ้
เดี๋ยวนะ
อ้าวทำไมฟ้าผ่าฉันน่ะ
เอ้ย
ไอ้กิจ
เฮ้ย ไอ้ตองโดน
แต่ฉันไม่ได้ขโมย
โอ้ my god
ฉันไม่ได้ขโมยไอ้กิจ
เราอยู่ในนี้เราจะปลอดภัยเอ้ยโอ้ยโดนฉันด้วยฉันจะ
Lirili larila.
ฉันอยากเข้าโบสถ์
<laughs>
ไอ้
เฮ้ย
<laughs>
เกียรติฉันไม่ได้ขโมยในตัวฉันไม่มีทอง
Lirili larila.
ไอ้ตอง
แล้ว
วิ่งหนีวิ่งหนีเข้าโบสถ์มีโบสถ์ไหมที่นี่อะเราจะได้ให้พระเจ้าคุ้มครองเรา
ไม่มี ฉันลงน้ำแล้วฉันยอมจมน้ำตายดีกว่าฟ้าผ่าตาย
เอาอะไรวะเนี่ย โอ้ยฉันไม่มีที่นอนอ่ะ
ไอ้บ้าสรุปฉันทั้งจมน้ำตายทั้งฟ้าผ่าตายเหรอวะเนี่ย
<chuckles> เอาแกตายตายแล้วเหรอ
อ้าว <chuckles> ตายแล้วดิไอ้กิจ
โอ้ยตองไม่เพื่อน
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงไอ้กิจแล้ว ฉันไม่ได้ขโมยทองไปแล้วนะทองฉันก็เอาคืนไปแล้ว
ข้าได้ยินเสียง
<laughs> lirili larila
เกิดอะไรขึ้น
พอดีว่ามันเกิดอุบัติเหตุอ่ะท่านแบบว่าเฟอร์ซี่โดนฟ้าผ่าตายอะ <laughs>
ทำไมฉันโดนฟ้าผ่าตายอ่ะ
สงสัยหัวขโมยที่ท่านตามหาน่าจะโดนฟ้าผ่าตายแล้วอะท่าน
<chuckles> ฟ้าผ่าผิดตัวหรือเปล่าฉันไม่ได้เป็นคนท
ช่วงนี้ ฝน ฟ้าคะนอง
เออ
ำ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคน
โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วบ้านไหม้หมดเลยอ่ะ
ขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้
ท่านไฟไหม้
ช่วงนี้ฝน
ค่อยเจ
บ้านหมดแล้ว
ฟ้าคะนอง
อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ
ไอ้กิจเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปขโมยอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะหนีออกจากเซิร์ฟนะฉันคิดว่าจะเป็นอย่าง
โอเคถ้า แกล้งแปลกๆก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งหายป่วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับที่รับชม
<laughs>
นั้น